ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้แม่ครัวบ้านนอกสิมาแกง จะมาแกงไอ้เนี่ยค่ะ แกง แกงมัสมั่นค่ะ นี่ วันนี้สิแกงมัสมั่นเนาะค่ะเนาะ แกงมัสมั่นใช้ไก่ค่ะมีไก่นะคะเนี่ยไก่สับเรียบร้อยค่ะ เป็นน่องมันเด้อค่ะน่อง น่องต้อสะโพกค่ะ แกงมัสมั่นแล้วก็ ใส่ไก่ใส่ ใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ใส่มันนะคะนี่ค่ะ นี่แม่ครัวก็สิ เปิดแก๊สนะคะ เปิดแก๊ส พริกแม่ครัวบ้านนอกสั่งรสคือเก่าค่ะ สั่งเขาเอามาให้ เนาะค่ะนี่ ใส่ไปเลยค่ะสองขีด สองขีดนะคะ บ้านนอกก็จะ ผัดนะคะ ก็บ้านนอกก็จะตัก หัวกะทิใส่นะคะ นี่คือหัวกะทิ ใส่นะคะ หอมค่ะพี่น้อง ท่านผู้ชมมันสิว่าแม่ครัวบ้านนอกตำน้ำ <coughs> ตำน้ำพริกบ่เป็นบ่คือมีแต่ซื้อเอาตำเป็นค่ะ แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกปวดแขน ปวดแขนเลยบ่อยากตำค่ะเพราะว่าซื้อกินก็แซ่บคือกันค่ะ ซื้อซื้อซื้อมาดนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าซื้อ ซื้อน้ำพริก น้ำพริกนิตยา น้ำพริกนิตยาค่ะ มากิน แต่ว่าแถวนี้ลองกินของตลของตลาดเบิ่งก็แซ่บคือกันค่ะ เจ้าที่เคยกินเนาะค่ะแซ่บอยู่ แซ่บแซ่บใช้ได้เลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ เฮามันแซ่บอยู่เฮาก็บ่ต้องไปตำให้มันเมื่อยแขนเมื่อยขาเฮา นะคะเนาะ ซื้อเอา นี่ค่ะ ครัวบ้านนอกก็จะผัดเนาะค่ะผัดให้มันหอม เตาแก๊สมันสิเบิดแก๊สหรือใดบุนี่ค่ะ มันหลับออกมาเป็นปานดังฟืน ก็ใส่ถั่วน้ำเนาะค่ะเนี่ยใส่ถั่วน้ำถั่วลิสงค่ะ เพราะมันหอมแล้วแม่ครัวบ้านนอกก็จะ เอาไก่ใส่นะคะ ไก่ใส่ลงไปนะคะว้ายว้ายกระเด็นเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หอมนะคะเนาะ <coughs> โอ้มันกระเด็นมาไกลตัวนี้ ใส่ลงไปเลยนะคะ ผัดหอมๆ เฮ็ดเป็นตอนใหญ่เติบแล้วค่ะ น่องต่อสะโพกตัดสามตัดสามตัดสามเทียนะคะตัดสามดุน หอมหอม พวกบ้านนอกก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บเนาะค่ะ บางคนเขาเจ้าก็ใส่บักขามเปียกน้ำนะคะแต่ว่าบ้านนี้บ่บ่ใส่ค่ะบ่มักเปรี้ยวรสบ่บ่เอารสนั่น ใส่น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกซิมเบิ่งก่อนว่า น้ำพริก ครัวบ้านนอกใส่เกลือลงไปจักหน่อยเนาะค่ะ เกลือกับเบิด สิได้ซื้อมาอยู่เกลือเบิด ใส่น้ำปลาเนาะค่ะ กะเอาคือเก่าค่ะ ค่ะแม่ครัวบ้านนอกก็จะใส่บักถั่วดินบักถั่วลิสงเนาะค่ะลงไป นี่ค่ะถั่วลิสง ใส่ลงไปเลยล้างน้ำให้สะอาดนะคะถั่วลิสงขั่วนะคะ ถั่วลิสงขั่ว ใส่ลงไปเลยค่ะ ล้างจะเดือดนะคะเนาะ ลิสงขั่วลงไป เคี่ยวมันไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปจักครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ แม่ข้าวบรรดาก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ใส่ไปทั้งหัวเลยค่ะนี่ เพราะว่าเราเคี่ยวไว้มันก็จะมันจะเปื่อยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันบ่ทันใส่เนาะค่ะ มันสิเละ มันใส่ตอนไก่สัก ก่อนเราสิยกลงสักสิบนาทีค่อยใส่ค่ะ มันเนี่ยค่ะ มันนี่ก่อนเราสิยกลงสักสิบนาทีค่อยใส่ ใส่แล้วก็ต้มไปอีกสิบนาที ค่ะ เดือดแล้วเนาะค่ะ เดือดปุดๆเลย เติมหัวกะทิลงไปทั้งหัวทั้งหางเติมลงไปเลยค่ะ อุ๊ย ค่ะ ใกล้สิได้แล้วได้อค่ะนี่ได้ไปคั่วปลานอกก็จะ ปิดไฟเนาะค่ะ ค่ะ แล้วแล้วได้อค่ะ เคี่ยวประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ไก่มันสุกง่ายมันบ่คือเนื้อนะคะเนาะ เนี่ยครึ่งชั่วโมงนะคะเนาะ เคี่ยวอีกสักครึ่งชั่วโมง แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ